ก็สวัสดีทุกคนนะครับ EP นี้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วครับ แล้วคนที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยก็คือเหลนของยายเพ้งครับคนที่เกิดเรื่องคนที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับ เล่าย้อนไปครับยายเพ้งครับก็คือเขาจะมีลูก3คนนะครับส่วนสามีคือตายไปนานละนะครับ ลูก3คนเป็นลูกสาวทั้งหมด ทีนี้ครับเวลาผ่านไปเนาะลูกสาวก็คือมีครอบครัวครับทยอยมีครอบครัวไปครับ แล้วแต่ละคนที่แต่งงานครอบครัวไปก็คือจะไปอยู่บ้านสามีครับไปอยู่ครอบครัว แล้วคนสุดท้ายครับลูกคนเล็กของแกคนที่3เนี่ยแต่งงานเป็นคนสุดท้ายไปก็ชวนแกครับไปอยู่ด้วยไปอยู่บ้านสามีด้วย แต่ยายเพ้งไม่ไปครับก็คือบอกว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ อาศัยอยู่บ้านหลังนี้นานละก็อยู่บ้านหลังนี้ครับ เวลาผ่านไปครับ ลูกแต่ละคนครับ3คนก็มีลูกออกมาก็คือเป็นหลานยายเพ้งนะครับลูกคนโตครับ มีลูกมา1คนก็คือเป็นหลานคนที่1ของยายเพ้ง ลูกคนที่2ครับคนกลางก็คือมีลูกออกมา2คนก็คือเป็นหลานคนที่2ที่3ของยายเพ้ง แล้วสุดท้ายครับลูกคนเล็กของยายเพ้งครับมีลูกมา1คนก็เป็นหลานคนที่4ของยายเพ้งครับครอบครัวของยายเพ้งครับลูกหลานคือไม่ทิ้งไปครับก็คือพยายามเวียนครับเวียนกันมาเยี่ยมมาดูแลยายเพ้งครับอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยครับก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนของยายเพ้ง หลานโตนะครับหลานก็จะเป็นคน มาอยู่เป็นเพื่อน ยายเพ้งแทนลูกแกละนะครับ ทีนี้ครับเวลาผ่านไปครับ ด้วยความที่ว่าหลานแต่ละคนนะครับคนที่1ที่2ที่3อะไรเงี้ยเริ่มโตครับเริ่มโตเริ่มที่จะไปทำงานครับ แล้วทำให้หลังๆนะครับคนที่มาดูแลยายเพ้งก็คือจะเป็นหลานคนเล็ก นะครับผมให้ชื่อว่าน้องดีแล้วกันนะครับหลานคนที่1คือ A B C D นะครับ หลังๆมาครับคนที่มาอยู่กับยายเพ้งครับก็คือน้องดีนะส่วนหลานคนอื่นๆนะครับหายไปไหมก็ไม่ได้หายไปครับแต่ว่าเพียงแค่ว่านานๆมาทีครับ 2-3 เดือนมาทีหรือปีใหม่มาทีสงกรานต์มาทีอะไรอย่างนี้ครับ คนที่มาทุกอาทิตย์อาทิตย์ก็จะเป็นน้องดีนะครับที่มา ดูแลยายเพ้ง หน้าที่ดูแลยายเพ้งไปครับ ทั้งสองคนนี้ก็รักกันครับ น้องดีก็รักยายเพ้งยายเพ้งก็รักน้องดีมากครับ ทีนี้ครับมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ด้วยความที่ว่าทุกๆอาทิตย์น้องดีอะครับก็คือยังเรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ม.ต้นนะครับจะมาหายายเพ้งครับตอนเช้าครับก็คือเช้าวันเสาร์มาที่บ้านครับ พอขึ้นไปบนบ้านครับก็คือไม่เห็นยายครับมาถึงแล้วไม่เห็นยายครับปกติมาก็จะเห็นยายละ ไม่เห็นยายครับขึ้นไปบนบ้านครับก็คือเข้าไปห้องนอนยาย แล้วเห็นยายนอนอยู่ในมุ้งครับ พอเปิดมุ้งเข้าไปครับ ยายนอนก็คือผ้าห่มคลุมครับคลุมโปงแบบคลุมโปงเลยครับก็เข้าไปปลุกยาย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  แต่ว่าครับ คือยายอ่ะแข็งครับนอนแข็ง น้องดีตกใจครับรีบดึงผ้าห่มลงมาครับ จับดูแล้วครับคือตัวยายเย็นมากคือยายอ่ะตายแล้วครับน้องดีคือขึ้นไปบนบ้านคือเจอยายนอนแข็งตาย อยู่ในมุ้งแล้วครับก็รีบวิ่งครับรีบวิ่งลงมาแล้วก็ไปบอกชาวบ้านอยู่ข้างๆครับเพื่อนบ้านของยายครับ บอกว่ายายตายแล้วยายตายแล้วครับหลังจากนั้นครับพ่อแม่แต่ละคนมาครับลูกหลานทุกคนก็มาครับแล้วก็เรียกผู้ใหญ่บ้านเรียกตำรวจมาครับ พอมาเห็นแล้วทุกคนก็ดูสภาพนู่นนั่นก็คือภายในบ้านนะครับไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นอะไรต่างๆครับก็เลยตัดมาว่าไม่น่าจะใช่โจรไม่น่าจะถูกทำร้ายลักษณะการตายก็นอนตายอยู่ในมุ้งปกติ เขาก็เลยลงความเห็นตอนนั้นนะครับตอนนั้นเราก็เห็นว่ายายเพ้งก็คือนอนแบบนอนไหลตายไปเองครับ ไม่มีร่องรอยอะไรครับทำร้ายก็ไม่มีทีนี้ครับ งานศพยายเพ้งครับด้วยความที่ว่าต่างจังหวัดตอนนั้นนะครับจัดงานศพคือเขาจะจัดที่บ้าน จะไม่ได้ไปจัดที่วัดที่ศาลาวัดครับ แล้วทีนี้ครับด้วยบ้านของยายเพ้งนะครับก็คือเป็นบ้านไม่ใหญ่มากครับทำให้จุดที่วาง โลงศพนะครับเขาเอาเต็นท์นะครับเต็นท์สูงๆที่เขากางเอาไว้มีงานอะไรจัดงานอะไรเขาจะเต็นท์มากางนะครับ แล้วก็เอาผ้าครับล้อมด้านหลังแล้วก็เอาศพเอาโลงศพไปตั้งไว้ครับแล้วก็เป็นจุดที่ให้คนมาไหว้งานศพยายเพ้งคืนแรกครับระหว่างที่พระสวดครับ ก็คือจะมีแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่เตรียมอาหารอะไรอยู่บ้านอยู่ในบ้านของยายเพ้งนะครับ3คนครับ แม่บ้านคนหนึ่งครับคนหนึ่งที่เจอคนแรกเลยที่เจอก็คือเขาบอกว่า ระหว่างที่พระสวดอยู่ครับทุกคนก็ไปร่วม ฟังพระสวดอยู่หน้าโลงศพแม่บ้านนะครับไม่ได้มาฟังเขาก็เตรียมอาหารเตรียมอะไรอยู่ที่ในบ้าน มีคนหนึ่งครับ ก็คือเขาไปล้างมือครับไปหลังบ้านล้างมือกำลังล้างมืออยู่ เขาก็มองมาที่เต็นท์ ที่พระกำลังสวดอยู่ครับ แต่ว่าจะมองเห็นด้านหลังที่เอาผ้าล้อมแล้วครับ เขาบอกว่าเขาเห็นยายเพ้งครับ นั่งอยู่ด้านหลังเต็นท์นะครับ นั่งแล้วก็พนมมือเหมือนฟังพระสวดนะครับ ทำไมเขามั่นใจว่าเป็นยายเพ้งก็คือลักษณะของทรงผมยายเพ้งก็คือว่าจะดัดฟูครับ ยายเพ้งตอนเป็นคนก็คือดัดฟูตามคนแก่ปกติครับจะดัดฟูแล้วก็นั่งอยู่นะครับ แล้วก็เห็นค่อนข้างชัดนะครับว่านั่นคือยายเพ้งครับเพราะว่ามันจะมีแสงไฟลอดออกมาอยู่ครับเห็นแค่นั้นครับคือเขาเดินเข้ามาในบ้านครับแล้วก็มาบอก2คนนะครับแม่บ้าน2คนที่เตรียมอาหารอยู่ด้วยกันนะครับบอกว่าตัวเขาเองครับเห็นยายเพ้ง นั่งพนมมือฟังพระสวดอยู่ที่หลังเต็นท์นะครับ2คนนี้ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อก็บอกว่าไหนไหนไหนก็พากันออกไปดูครับ2คนเนี่ยค่อยๆเดินย่องออกไปดูแล้วก็ส่องดูครับ ส่องดูเห็นเหมือนกันครับคือเห็นยายเพ้งนั่ง แล้วก็ยกมือพนมฟังพระสวดอยู่ครับ แต่ทีนี้ครับยายเพ้ง จากที่3คนเนี่ยแอบมองแอบส่องอยู่ครับยายเพ้งก็คือ ค่อยๆหันหน้ามาครับค่อยๆหันหน้ามาหา3คนเนี่ยครับ หันมามองครับแค่นั้นแหละครับ3คนนี่ก็รีบวิ่งเข้ามาในบ้านครับ เข้ามาในบ้านเสร็จก็พูดคุยกันนะครับว่ายังไงดียังไงดียังไงดีครับ แล้วเป็นจังหวะที่แม่ของน้องดีครับเข้ามาครับพระสวดจบพอดีแม่ของน้องดีเข้ามาในบ้าน แล้วก็เลยเล่าให้กับแม่น้องดีฟังว่าเมื่อกี้เขา3คนเจอยายเพ้งนั่งอยู่ข้างหลัง พนมมือฟังพระสวดอยู่ ไอ้แม่เจ้าน้องดีนะครับฟังตอนแรกก็ตกใจครับตกใจระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ในบ้าน 3-4 คนตรงนี้ครับ ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงด้านนอกครับคนที่อยู่ในเต็นท์นะครับก็คือตะโกนนะครับร้องวีดว้ายออกมาครับ3คนเนี่ยก็รีบวิ่งออกไปดูครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่าทางครับกระถางที่เขาใส่ทรายใส่ดินที่เอาไว้เสียบธูปตอนคนมาไหว้มากราบศพอะครับมันคว่ำลงมาครับ จากที่มันตั้งอยู่หน้าโลงศพอะครับมันคว่ำลงมาเทกระจายอะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือว่าจากทรายจากดินที่มันเทกระจาดไปครับตรงกลางครับมันเป็นรอยเท้าครับ เหมือนกับว่า มีคนยืนอยู่แล้วไอ้กระถางเนี่ยมันล้มลงมาครับทำให้มันมีช่องว่างเป็นรอยเท้าอยู่สองเท้าครับก็คือเหมือนคนยืนอยู่นั่นแหละครับทุกคนก็มองครับทุกคนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กครับว่าคืออะไรครับ ทุกคนก็เหมือนมองหน้ากันเหมือนรู้กันนะครับว่าน่าจะเป็นยายเพ้งครับ ทุกคนก็งงว่าแล้วทำไมยายเพ้งมาอย่างนี้และพอทุกคนตั้งสติได้ครับ ลูกเขยคนโตของยายเพ้งครับ ก็เข้าไปครับเข้าไปไหว้บอก แม่เอ้ย ต้องการอะไร โมโหอะไร อย่าโมโหเลยนะครับก็แล้วก็กวาดครับ กวาด พวกดินพวกทรายอะไรเข้ากระถางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาไปตั้งไว้เหมือนเดิมครับทำความสะอาดแถวๆนั้นครับคืนที่สองครับ คืนที่สอง เวลาเดิมครับ พระกำลังสวดอยู่ครับสวดสวดสวดอยู่ อยู่ๆครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งแกเป็นป้าที่อยู่ข้างๆบ้านของยายเพ้งครับ ร้องไห้ครับตอนแรกก็คือ ร้องไห้เบาๆครับร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ระหว่างพระสวดอยู่นะครับทุกคนก็นั่งพนมมืออยู่ร้องไห้ร้องไห้แล้วดังขึ้นดังขึ้นสะอื้นสะอื้นสะอื้น พระหยุดสวดครับทุกคนก็มองมาที่ป้าคนนี้ครับทีนี้สามีของป้าคนนี้ครับผัวป้าคนนี้ก็เลยถามว่าเป็นอะไร แกเป็นอะไรป้าคนนี้ร้องไห้ไม่หยุดครับร้อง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  ร้องร้องร้องก้มหน้าอยู่แล้วก็ได้เรียกครับเรียกชื่อลูกตัวเองครับลูกสาวของยายเพ้งครับเรียก1 2 3 1 2 3ก็คือผมให้นามสมมตินะครับลูกสาวแกคนที่1ที่2ที่3ทุกคนมองหน้ากันแล้วครับ ทุกคนเหมือนมองหน้ากันเหมือนรู้แล้วครับว่ายายเพ้งมาเข้าสิงครับ ลูกสาวแกทั้ง3คนครับก็มา นั่งล้อมใกล้ๆครับก็ถามว่า แม่เหรอคนที่ร้องไห้อยู่ครับก็พยักหน้า ก็ร้องไห้อยู่งั้นครับ เขาก็ถามว่าแม่เป็นอะไรแม่ต้องการอะไร แม่อยากให้ทำอะไรป้าคนที่โดนยายเพ้งเข้าสิงก็ร้องไห้ไม่หยุดครับร้อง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  ทีนี้ครับสักอึดใจหนึ่งแกก็พูดขึ้นมาว่า มันมีทองกูเก็บทองไว้อยู่ในบ้าน กูซ่อนไว้ตรงนั้นตรงนั้นในนั้นมันจะมีแหวนมีกำไล2วงแล้วก็มีสร้อยกูเก็บไว้ให้หลาน มึงไปเอามากูจะไว้ให้หลานแกพูดไปร้องไห้ไปครับ ทีนี้ลูกเขยแกครับลูกเขยคนโตครับก็ขึ้นไปบนบ้านครับไปบนบ้านไปยังจุดที่แกบอกว่าแกซ่อนทองไว้แอบทองไว้ครับ แล้วไปเจอจริงๆครับแกเดินไอ้ ลูกเขยคนโตแกเดินออกมาพร้อมกับกล่องไม้กล่องหนึ่งครับ แล้วก็เปิดดูครับเป็นทองเป็นตามนั้นจริงๆครับมีแหวน1วงมีกำไล2วงแล้วก็มีสร้อย1เส้นครับยายเพ้งครับที่เข้าสิงคนอื่นอยู่ก็บอกว่าแหวนเนี่ย กูให้ EA แกเรียกหลานเนาะ EA คือหลานคนแรกของแกนะครับ กำไล2วงกูให้ B E C ส่วนสร้อยกูให้ D แกพูดไปไงครับก็คือแกแบ่งนะแกบอกว่าแกแบ่งทองที่แกมีอยู่4ชิ้นเนี่ยแกแบ่งให้หลานทุกคนตามนี้ตามนี้ แกพูดอยู่งั้นครับแกพูดจบอะครับหลานเอบอกว่าทำไมหนูได้แหวนคือตะโกนขึ้นมาแล้วครับทำไมหนูได้แหวนยายเพ้งที่เข้าสิงก็คือก้มหน้าร้องไห้ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น แล้วก็ชี้หน้าครับชี้หน้าลูกสาวคนโตของแกว่า ลูกมึงฆ่ากูคำว่าลูกมึงฆ่ากูก็นั่นหมายความว่าไอ้เจ้าเอครับคนที่ได้แหวนไปนั่นแหละเป็นคนฆ่ายายเพ้งยายเพ้งก็ชี้หน้าก็ด่าอย่างนั้นครับว่าลูกมึงฆ่ากูลูกมึงฆ่ากูมึงสอนลูกยังไงลูกมึงฆ่ากูทุกคนในงานนะครับที่ลุมอยู่ตอนนั้นนะครับที่ล้อมอยู่คือ เสียงฮือเสียงฮากันแบบตกใจมากครับ ซึ่งทุกคนไม่เชื่อครับเพราะว่าตำรวจกับก็คือนี่ลงความเห็นแล้วว่าก็คือยายเพ้งอ่ะ ก็คือนอนไหลตายไปครับแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับว่าไอ้เจ้าเอจะมาฆ่าเพราะเจ้าเอไม่ได้มาหาแกนานแล้ว ลูกสาวแกก็บอกว่าแม่ เอมันอยู่กับหนูตลอดมันไม่ได้มาหาแม่เลยนะมันจะมาฆ่าแม่ตอนไหนมันอยู่กับหนูทุกวันนะครับ ยายเพ้งก็พูดครับลูกมึงฆ่ากูลูกมึงฆ่ากูมึงสอนลูกยังไงครับ พูดไปร้องไห้ไปอย่างนั้น จนพระครับ พระที่สวดศพอะครับเพิ่งสวดศพครับก็มาคุยกับยายเพ้งครับที่เข้าสิงว่าก็คือ ไม่เป็นไรโยมก็คือให้ออกไปซะ ไม่เป็นไร ให้ออกไปก่อนให้ออกไปก่อนตอนสุดท้ายก็คือเงียบไปครับ ป้าคนนี้ก็คือหยุดร้องไห้หยุดร้องไห้ ป้าคนนี้ก็คือเหมือนได้สติมาก็พูดว่ายายเพ้งมาเข้าสิง ใช่ไหม เขาบอกว่าเขาได้ยินทุกอย่างที่ยายเพ็งพูดเมื่อสักครู่เนี่ย แต่เขาอ่ะ บังคับตัวเองไม่ได้ ฝืนตัวเองไม่ได้ ทุกคนก็ยังพูดกันอยู่ครับว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้หรือไอเอมาฆ่าได้ไงเอเป็นผู้หญิงแล้วมันก็อยู่บ้าน ของแม่มนุษย์ ซึ่งบ้านของลูกสาวยายเพ็งครับที่ว่าไปมีครอบครัวก็คืออยู่คนละหมู่บ้านนะครับ เหมือนกระจัดกระจายไปครับไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็อยู่ห่างพอสมควร แต่ก็ว่าไม่ได้ห่างมากนะครับ ทีนี้ทุกคนก็บอกว่าอ่ะยายคงจะเพี้ยนไปแล้วหรอกไม่มีอะไรหรอกนู่นนี่นั่นนะครับ ลูกสาวคนโตแกก็บอก เป็นไปไม่ได้หรอกเออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนมันอยู่บ้านกับฉันทุกวัน เป็นไปไม่ได้เอจะมาฆ่า แต่เอครับ ยืนร้องไห้ครับน้ำตาไหล ทุกคนนะครับ เข้าไปปลอบเอครับว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกไม่เป็นอะไร เอก็พูดว่าทำไมหนูได้แหวน ก็คือสิ่งที่คาใจอะครับ ก็ติดอยู่ในใจเอว่า ถ้าไม่เอได้แหวน คือแหวนนะคือเป็นวงเล็กครับ มันเป็นชิ้นเล็ก เขาก็ติดใจครับว่าทำไมเขาได้แหวนคนอื่นได้กำไลได้สร้อย ทุกคนก็เลยคิดว่า เอ เสียใจน้ำตาไหลเพราะว่าน้อยใจที่ได้แหวนนะครับ ทุกคนเข้าไปปลอบเอครับว่าไม่ต้องเสียใจ แล้วสวดศพคืนที่3ครับ คืนสุดท้ายก่อนที่ทำการเผา พระกำลังสวดเวลาเดิมครับ พระกำลังสวดอยู่ อยู่ๆครับ แม่ของเจ้าน้องดีครับ ลุกขึ้นยืนนะครับ แล้วก็เดินตึงตึงตึงไปครับ ไปตบหน้าเจ้าเอครับ ตบเพี้ยเลยครับ แล้วก็บอกว่าชี้หน้านะครับ บอกว่ามึงฆ่ากูทำไม ชี้หน้าอยู่ครับ มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไมครับ จนคนนะครับ ก็คือ มาคว้าครับ คว้าของแม่เจ้าน้องดีที่โดนยายเพ้งเข้าสิงมานั่งครับ มากดให้นั่งครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยไปตบมันทำไมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แม่ของเจ้าน้องดีครับ ที่โดนยายเพ้งเข้าสิงก็ชี้หน้าด่าอยู่นะครับ ว่ามึงฆ่ากู มึงฆ่ากู มึงฆ่ากูอยู่อย่างนั้นครับ เหมือนเดิมครับ จนพระหยุดสวดแล้วก็ คล้ายๆกับมาพูดเหมือนเดิมครับว่าออกไปก่อนยายเพ้งออกไปก่อนยายเพ้งก็คืออย่าอาฆาตเลยอย่าอาฆาตเลยอย่างนั้นครับ จนสุดท้ายก็คือสงบไปครับ คนก็คุยกันนะครับว่าทำไมยังไงทำไมถึงคิดว่าเจ้าเอฆ่า ทุกคนก็ยังไม่เชื่อครับว่าเจ้าเอเป็นคนฆ่า คือเจ้าเอคือเขาก็เป็นผู้หญิงปกติครับ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีว่าทะเลาะอะไรกันนะครับ เพราะช่วงแรกๆที่เจ้าเอโตครับ ก็คือเขาเป็นหลานคนโตเนาะเขาจะเป็นคนแรกๆที่มาอยู่กับยายครับเขาก็ดูรักใคร่กันดีครับ ทุกคนก็ไม่เชื่อว่าน้องเอเป็นคนฆ่ายายเพ็งครับและอีกอย่างแม่ของน้องเอก็ยืนยันว่า คือคืนก่อนที่ยายเพ็งจะตาย เอก็อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้หายไปไหน แล้วเวลาก็ผ่านไปครับ งานศพของยายเพ็งก็คือผ่านไป แล้วทีนี้ครับ มันจะถึงครบรอบทำบุญ100วันของยายเพ็งครับทีนี้ทำบุญครบรอบ100วันก็คือจะมาทำที่บ้านของยายเพ็งนะครับ ทีนี้ลูกหลานยายเพ็งก็คือจะมารวมตัวกันที่บ้านของยายเพ็งคนที่มาคนสุดท้ายก็คือครอบครัวของ ลูกสาวคนโต คือแม่ของเจ้าน้องเอ มาถึงคนสุดท้ายครับเย็นแล้วครับมาถึงพอมาถึงครับครอบครัวของเจ้าน้องเอเดินเข้ามาในบ้านตึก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 มาทุกคนก็มองไปเนาะสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือว่าไอ้เจ้าน้องเอ คือผอมมากเป็นผีตายซากเดินได้คือผอม มากๆเหมือนคนนอนติดเตียงมาครับ จากที่เป็นคนรูปร่างปกติ ทีนี้พอมาถึงแล้วครับไอ้เจ้าแม่น้องเอครับ มาถึงแล้วก้มลงกราบนะครับเป็นพี่คนโตนะครับแต่ก้มลงกราบทุกคนครับบอกว่าขอโทษ ขอโทษทุกคนวันนี้เอมันจะมาสารภาพ ทุกคนนะครับได้ฟังอย่างนั้นนะครับก็ตกใจก็มองหน้ากันทีนี้เจ้าเอครับนั่งอยู่ครับร้องไห้แล้วก้มลงกราบเหมือนกับแม่ตัวเองครับก้มลงกราบ แล้วก็บอกว่า หนูเป็นคนฆ่ายายเอง เอสารภาพออกมาครับว่าเป็นคนฆ่ายายเพ้ง ทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ย ได้ไงทำไมยังไง เอก็เลยเล่าให้ฟังครับ ทีเนี้ย ระหว่างที่เอเล่านะครับทุกคนก็สังเกตเห็นว่าที่ร่างกายของเอครับที่สู้ผอมมากๆแล้วครับก็คือตามข้อมือครับก็มีรอยแผลรอยอะไรต่างที่คอก็มีรอยรัด เหมือนรอยเอาตรงคือรอยเชือกนะครับรัด เขียวค้ำอยู่ครับเอเล่าว่าครับหลังจากงานศพยายครับ กลับไปครับกลับไปที่บ้าน หลังจากนั้นได้อาทิตย์เดียวครับเอคือฝันเห็นยายเพ้งเกือบทุกคืนครับ ในฝันก็คือเหมือนเดิมครับมาด่ามาว่ามาถามว่าฆ่ากูทำไมฆ่ากูทำไม มาเข้าฝันอยู่งั้นครับเป็นเดือนครับ อาทิตย์หนึ่งมาเข้าฝันสัก 4-5 วันครับอยู่อย่างนั้นครับทีนี้ครับผ่านไปครับ ไม่ได้มาเข้าฝันแล้วทีเนี้ยเอบอกว่า หยุดมาเข้าฝันแต่ยายเพ้งก็คือมานั่งเฝ้าครับ ด้วยความที่ว่าเอก็คือนอนคนเดียวนะครับเป็นลูกสาวแล้วก็นอนคนเดียวครับ ทุกคืนนะครับบางคืนคือเข้านอนปิดไฟนอนเข้ามุ้งนอนแล้วครับกำลังจะหลับยายเพ้ง เปิดประตูห้องนอนมาครับแล้วก็เดิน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 มานั่งอยู่นอกมุ้ง นั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นครับ คือไม่ได้พูดอะไรนั่งอยู่อย่างนั้น จนเอมัน นอนไม่ได้ครับบางคืนไม่ได้มาตอนจะนอนแต่ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วมองไปนอกมุ้งก็เห็นยายเพ้ง นั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นครับเป็นอยู่อย่างนั้นเกือบทุกคืนครับเอเล่าว่ายายเพ้งคือมันนั่งเฝ้าอย่างนั้นเกือบทุกคืน บางทีบางคืนทนไม่ได้ต้องไปขอนอนกับพ่อกับแม่ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกอ่ะทำไมอยู่ๆมาขอนอนด้วยก็พยายามถามก็พยายามซักก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปของลูกครับ ก็คือเศร้าซึมไปพยายามถามแต่เอไม่บอกพ่อแม่ครับคือไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนฆ่ายายแล้วด้วยความกดดันครับเจ้าเอก็คือเริ่มทำร้ายตัวเองครับกรีดแขนกรีดนู่นกรีดนี่ครับเริ่มทำร้ายตัวเอง พ่อแม่เห็นครับก็พยายามซักก็พยายามไซส์ว่าเอเป็นอะไรเป็นอะไร ด้วยความว่าตัวเองลูกตัวเองครับเอก็คือเป็นสาวแล้วก็เคยคิดว่าลูกอ่ะอกหักผิดหวังจากผู้ชายก็เลยทำร้ายตัวเองครับ คิดไปอย่างนั้นครับทีนี้ครับเอเห็นยายเพ้งอยู่อย่างนั้นครับเกือบทุกคืนนั่งเฝ้านั่งเฝ้า มาเข้าฝันก็จะมาถามเนี่ยว่ามึงฆ่ากูทำไมมึงฆ่ากูทำไมครับ ทีนี้ครับจุดที่เกือบจะตายครับเกือบที่เอจะตายคือว่าก่อนที่จะมาถึงวันนัดกันที่ว่ามาทำบุญครบ100วันนะครับเอผูกคอตายครับ คือกดดันทนไม่ไหวผูกคอตายครับก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมา4วันคือ แขวนคอแล้วครับ แขวนคอกำลังดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่พ่อน้องเอมาเจอก่อนครับแล้วเอาลงมาครับไม่ตายครับเอาลงมาก็เลยเป็นที่มาว่า ไอ้รอยค้ำรอยดำนั่นแหละก็คือมาจาก รอยเชือกที่น้องเอจะฆ่าตัวตายเนี่ยพ่อกับแม่ก็ซักใหญ่เลยครับเป็นอะไรทำไมไม่บอกพ่อบอกแม่ผู้ชายคนไหนทำให้เสียใจ เอก็คือทนไม่ได้ครับก็เลยบอกว่าหนูเป็นคนฆ่ายายคือสารภาพกับพ่อกับแม่ก่อนที่บ้านนะครับว่าเป็นคนฆ่ายายเองพ่อแม่เอคือตกใจมากครับพ่อแม่เอคือไม่รู้เรื่องมาก่อนตกใจมากว่าฆ่ายายยังไงทำไมก็ซัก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  เอก็เลยสารภาพว่า เอ รู้ว่ายายมีทอง ก็เลยด้วยความที่ว่าตัวเองโตเป็นสาวแล้วครับก็คืออยากจะมีเครื่องประดับอยากจะมาใส่กำไลใส่แหวนใส่สร้อยก็คืออยากจะได้ รู้ว่ายายมีทองครับรู้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าก่อนที่มาตอนที่มาดูแลยายยายก็เคยได้ฟังอยู่แล้วมีทองเนี่ยทองเนี่ยจะแบ่งให้หลานๆทุกคนนะวันนั้นครับคืนที่ยายเพ้งตายครับเอคือแอบครับ แอบไปหายายไปขอยายครับว่า ขอทองก่อนได้ไหมก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาครับยายก็ยืนยันว่าไม่ให้ไม่ให้จะให้ในวันที่หลานแต่งงานเท่านั้นจะให้เป็นของขวัญมาแต่งงาน น้องเอบอกว่าคืนนั้นก็คือถอดใจละยายไม่ให้ก็งอนก็ไม่พอใจละอ่ะก็กำลังจะกลับครับ ก็เลยถามว่า ยาย ถ้ายายให้ยายให้อะไรหนู ยายว่า ยายจะให้แหวนเองยายจะให้แหวนเอ นี่เอจากที่อารมณ์หงุดหงิดอยู่แล้วที่ยายไม่ให้ของมาไม่ให้ทองมาครับ ก็โมโหครับว่าเอ้าทำไมให้แหวนเอแหวนมันวงเล็กนิดเดียวเองนะ ทำไมไม่ให้กำไลไม่ให้สร้อย ยายก็บอกว่า ของใหญ่ๆกำไลสร้อยเอาไว้ให้น้องๆเถอะเอเอาแหวนไปเถอะ เอโตแล้วทำงานนู่นนี่นั่นแล้วก็สามารถที่จะซื้อใหม่ได้ซื้อของใหญ่ๆได้ของดีๆได้น้องยังเล็กอยู่ ของพวกนั้นเอาไว้ให้น้องเถอะ เอไม่พอใจครับคือได้ยินอย่างนั้นแล้วครับว่าตัวเองได้แค่แหวน แล้วก็บวกกับว่าไม่พอใจที่ว่ายายไม่ให้ของไม่ให้ทองณตอนนั้น ก็เลยเหมือนกับเข้าไปทำร้ายยายครับทำร้ายก็คือว่า ลงมาตุ้มนิดนึงครับแล้วเอาผ้าห่มนะครับจังหวะหนึ่งคือเอาผ้าห่มมาคล้ายๆกับ ไปกดใส่หน้ายายครับ ทำให้ยายขาดใจตายครับทีเนี้ยด้วยความที่ยายนิ่งไปเอาผ้าห่มออกยายตาเหลือกครับก็คือขาดหายใจให้ขาดอากาศหายใจครับ ตอนแรกก็ตกใจครับพยายามเขย่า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 ให้ยายกลับมาครับยายไม่กลับครับ ตอนนั้นรู้ตัวนะครับว่ายายตายครับ กำลังจะไปบอกข้างๆบ้านนะครับบอกเพื่อนบ้านของยายครับที่อยู่แถวนั้นนะครับว่ายายตายแล้ว แต่ด้วย กลัวของความผิดนะครับก็เลยจัดครับจัดฉากว่ายายนอนตายก็คือจัดให้ยายนอนปกติแล้วก็เอามือนะครับลูบเปลือกตายายให้นอนหลับนะครับ ที่เหลือกอยู่ก็คือให้หลับ แล้วก็ให้ยายนอนที่นอนปกติแล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปงให้ครับ ก็คือจัดฉากว่ายายอ่ะ คุมโปงแล้วขาดอากาศหายใจตายเองครับ นั่นแหละครับก็เป็นที่มาว่าน้องเอขึ้นไปเจอแล้วเห็นยายนอนคุมโปงตายนั่นแหละครับเหมือนก็คือโดนจัดฉากไว้ ทีนี้ครับพอสารภาพทุกอย่างครับทุกคนร้องไห้หมดนะครับลูกหลานของยายเพ้งครับที่รอจะทำบุญ100วันคือร้องไห้ทั้งหมดเลย แล้ว ลูกสาวยายเพ้งคนกลางครับก็บอกว่าจะเอายังไงมันต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านมันต้องแจ้งตำรวจนะ นี่มันคือฆ่าคนนะ เอก็บอกว่า หนูยอมถ้างั้นหนูไม่รับสารภาพหรอกหนูทนไม่ไหวแล้ว หนูให้ยายมาหาอย่างนี้ทุกคืนหนูอยู่ไม่ได้ หนูขอไปติดคุก นั่นแหละครับหลังจากนั้นครับก็ไปเรียกผู้ใหญ่บ้านก็เรียกตำรวจนู่นนั่นมาแล้วก็เล่าให้ฟังครับว่าฆ่ายายยังไงนู่นนั่นครับสุดท้ายครับเอโดนจับไปครับ ทำบุญ100วันครับน้องดีครับ ก็จุดธูปบอกยายบอกว่ายาย เอสารภาพแล้ว เอรับแล้วว่าเอเป็นคนฆ่ายายยายไปดีนะยายไม่ต้องอาฆาตแล้วก็คือสั่งครับสั่งเสียยายสั่งลายายให้ยายไปเกิดหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับก็ไม่มีใครเจอยายเพ้งอีกเลยครับ เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่หลานคนเล็กของยายเพ้งครับก็คือน้องดีนั่นแหละครับ ก็คือเขาเล่าให้ลูกเขาฟังนะครับลูกเขาก็คือคนที่มาเล่าต่อให้ผมฟังอีกทีนึงเนี่ยแหละครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนฟังแล้วนะครับมีความคิดเห็นมีความรู้สึกไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับใครที่ชอบเรื่องลี้ลับเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ follow กดติดตามได้นะครับผมจะนำเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีกครับ สุดท้ายครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับฟังครับขอบคุณครับ